สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกันใหม่อีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มากะสิพามาเบิ่งไร่นาไปหาปลาข่อนกันเด้อจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย นี่จ้าบรรยากาศอยู่ทุ่งนา ข้าวกำลัง กำลังสิเหลือง อันนี้ข้าว อันนี้สิเป็นของน้ากำลังสิเหลืองแล้วจ้า ส่วนอันนี้สิเป็นของพ่อกับแม่เด้อจ้าข้าวงามงามเบิ่งแหน่ ปีนี้ข้าวงามมากเลย อันนี้ก็สิเป็นไร่มันเด้อจ้ามันกำลังเกิดคือกัน อันนี้ก็เราก็ปลูกเด้อจ้า นี่ไร่มันของเรา เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันมื้อนี้เราสิได้ปลาข่อนบ่นี่ เมื่อกี้น้ามาเอาปลาข่อนได้บักหลายเลย น้ามาเอาก่อน แล้วมันก็เลยสิไปหาเบิ่งบัดนี้สิมีบ่ ตอนนี้น้ำไร่นากะเริ่มแห้งแล้ว อาจสิมีเป็นบางส่วนนี้ อันนี้มีน้ำอยู่ คันบกนี่ปลาข่อนก็น่าจะมีเด้อจ้า ป๊าด คูแท้คือรกแท้ <laughs> โอ้ย อันนี้หญ้า เบิ่งแหน่เทิงหญ้าเทิงข้าวปนกัน หญ้าอิหยังคือเป็นจั่งซี้ เบิ่งจ้า มันเป็นหญ้า นี่ข้าวพ่อมันนี่บ่มีหญ้าเลย มีตั้งแต่ข้าวเดะนี่ คันแม่นข้าวบ่ล้มนี่ คือสิเกี่ยวง่ายคักจ้า เบิ่งแหน่ อู้ย ข้าวแหมเป็นตามันแท้เบิ่งแหน่ อู้ย เป็นตามันอีหลีจ้า เบิ่งพู้นอ้ายวาย หาใส่อิหยังบุน่ะ ว่าสิมาหาปลาข่อน ไปใส่เอาไว้ท่าใส่แหยบกบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย รกจังเลย อ้ายวายเฮ็ดหยัง
บ่มีฟังนี่
เหรอ ฝนรินเหรอ
เบิ่งฟังนะ
ฝนรินเดะนี่แม่นบ่
หืม
ฝนรินฝนลงเม็ดเหรอ เออ
เออว่ะ
ป๊าด เบิ่งจ้าเบิ่งข้าว ข้าวงาม ข้าวงามเนาะนี่เขาเอิ้นว่าข้าวงามแม่นบ่จั่งซี้ แต่มันคือเป็นงวงสีแบบแหล่แหล่มันเป็นหยังบ่ โอ๊ย ฝนตกแล้วป๊าด ฝนบ่ตกมาหลายมื้อ บ่แม่นหลายมื้อเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้ยหาเว้าเนาะเป็นเดือนแล้ว
อย่าว่า นึกว่ามันเป็นอาทิตย์
อืมมึงแห้งเบิดแล้ว น้ำแห้งหมดแล้ว
มื้อนั้นมามีน้ำอยู่เดะเนาะ รึแม่นคนหลาย
เบิ่งปลาตาย อัดรูเลย
ไส
นั่นเด้ นั่นเด้รู
อู้ยเบิ่งจ้าปลาเข็ง ปลาเข็งตาย เอาเบ็ดมานำเฮ็ดหยังสิเอามาใส่เหรอ
แห้วแห้ว
อ้าวเหรอ โอ้
เดี๋ยว
แห้วหนู นึกว่าแม่นเบ็ด ฟังเสียงปลาเหรอ อ่อนซอนข้าวอะ
เนี่ยเร็วเถอะวะ
ข้าวมันแบบ มันง่วง เป็นแบบเป็นตาหนักไหม
โอ้แห้งเบิดแล้ว
เอ้า เพิ่นปล่อยน้ำติ
จักบ่จัก
บ่มื้อนั้นก็มาหาอยู่นี่บ่แม่นติ
หาหยังอยู่ฝั่งพู้น
อ้าวเหรอ
เดาเนาะเจ้าของ มื้อนั้นเราหาอยู่พู้นเดะล่ะ
เหรอ ก็ว่าอยู่มันคือมีน้ำอยู่ซั้นดอกมื้อนั้นมา
น่าจะคลองเลยนี่รู้จักว่าน่าจะคลองนี่
รู้
มื้อนั้นเราหาอยู่ของน้าอุด
โอ๊ยเบิ่ง อันนี้มันขาด คันแทขาด
เกสรปลิวเวินเลย
แห้งเบิดแบบแห้งอีหลีเลย
อื้อเสียงปลาดีดเลย
แม่นอยู่ติแต่ซุปีคือได้ปลาบ่น้อยวะ ป๊าดข้าวต้นสูงแรง ข้าวน่ะให้สูงกว่าคนพู้นน่ะ โอ้ หญ้าอะไรเนี่ย เงียบกริบเลย บ่มีฮอดเสียงปลา อื้อ โอ้ยเนาะ ออนซอนข้าว งามแบบงามแรง งามมาก พู้นน่ะเสียงฝนมาแล้ว อันนี้เขา เขาเจ้า เขาเจ้าปล่อยให้หญ้ามันขึ้น ป๊าด หญ้าเต็มเลย คันแม่นบ่มีหญ้าก็สิงามคือกันเดะนี่
ไอ้น่ะอุดมากนี่
ฮะ
อุดมากไฟนี่
หญ้าก็ซะแม่นรกโพดรกเหลืออยู่คันแท้ก็ดาย สิใส่แห้วเนาะ ใส่มันเป็นทางหนูติ
แม่นแล้ว ยังบ่ทางข้ามใส่ไว้กลมดิก เอ้า จักหลังวะ
มีสัญลักษณ์ไว้ด้วย
สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ สิบห้าหลัง ย่างข้ามมาเด้อ ย่างข้ามไป
เบิ่งจ้ะ อันนี้คือสัญลักษณ์ นี่นะ
โอ้ สิห้อยมันมากัดกินห้อยมันลง
ไอ้ไว้แล้วใส่ไว้แบบนี้
เจ้ามันกินข้าวมัน
ฮะ อืม
แสดงว่าควายมันต้องอยู่แถวนี้แหละ อีกทางหนึ่ง โอ้ลงสองทางเลยวะเห็นมัน
อืม
เปลี่ยนเลย
ก็ใส่ไว้สองทาง หนูนี่คันมันเที่ยวทางใดมันสิเที่ยวทางเก่าแม่นบ่
อืมแต่ทางมันเที่ยวไง มันก็สิแล่นเที่ยวอยู่จั่งซี้ อืมมันปัก อย่าอย่าไปนั้นทางหนูแหมเอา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  แจ้งก็ได้ ได้บ่ได้ หาปลาข่อน
อืม
เนี่ยมาไปพร้อม ไปทางขามอย่างเดียวเลย ไปหาปลาข่อน หาปลาข่อนอีดีแล้ว ตะวันพ่อหนูใส่อยู่ที่โต๊ะ ไม่เขาออกก่อนขออยู่บนทางหนู
กลับไปจ้า
ความหนึ่ง อย่างนั้นไป เบิ่งเบิ่งเข้าไปก่อน
ไปจ้า
ออก
นี่ติหม้องนี้ติ
โอ้มึงนี่แห้งแล้วข้าวเดียว มือท่านแห้งแล้วเอาแล้ว
อือ เออ
โอ้ยเก็บอ๋อมึงของเฮาก็แห้งแล้ว มื้อนั้นน้ำบักหลาย
เออมันคือแห้งเร็วแท้วะ
ถือไว้ ถือไว้เขา
เอ้า
ถือไว้ เอาไปลงไปเบิ่ง
เอ้าคือมีดอกไม้อยู่ในนี้
อืม โอ้มันมีป่าอยู่ เธอ
ใช่
มันมีอยู่
ใส่ใส่
นี่ท่านไปตาย เห็นไหม
ใส่ใส่เอาหนึ่ง
เนี่ย
ถือถือ ปลาคอเหรอ
เออ เนี่ยเห็นไหม ตัวปลา เขาหลีนะบางทีแล้วนี่ ถ้าได้ตายอยู่ น้ำหัวจะลดไปเอ้า
มันแข็งบ่
บ่เลยเบิ่งเงินเขียงเอียงเอ้าพี่เอา
อืม
พี่เอา
โอ้ยมันบ่อยู่เป็นกลุ่มเนาะ
บ่มันนั่นน้ำมันแห้งจังซี่มันก็สิบืนไปหาน้ำจักว่าน้ำใส่แล้วมันก็สิบืนไปแล้วบัดนี้
อืม
จักมันสิไปตกใส่แล้ว นี่เห็นเบิดน้ำเลย เบิ่งไปเรื่อยๆ
ยืนเทียบกับเขาเบิ่งดูเขาต้นสูงส่ำใด
สูงกว่าแล้วเนาะเบิ่งหุ่น
เพิ่นจ้าป๊าดเขาสูงสูงแบบสูงแรง คันล้มนี่คือระเนระนาดเลยเดะนี่
โอ้ยเบิดไว้คักน้ำ พ่อบอกมันขึ้นนี่เด้นี่ ไป
อุ้ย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 
อืม หอมอยู่บ่
อิหยัง หนูอีกแล้วติ
หอมข้น เด้น้ำไหม เล่นน้ำอุดเอาเลยตี
ไส บ่แม่นอยู่ติห้อยเขาล้มอยู่นี่
โอ้ มีแล้ว
อิหยัง
เอออาน้ำ
อิหยัง
เออน้ำน้ำน้ำ
ห้อยเพิ่นเอาแล้ว
นี่มันต้องมีสิ น้ำมันแห้งหน่อยหนึ่งโอ้ยบวกนี่บวกหน่อยนึง โอ้ยสิเอา ตัวยังไตปะ ตัวยังไตไม่ขาปะ ยังวะ ได้ อืมโอ้ตัวไข่อยู่ดินี่ มาเบิ้ง
ตายยัง
ช่อน กูมา นี่ตัวนี้ได้ครับ มาดูนี่มันเนี่ย น้ำนี่คือแบบ แห้งคักเลย หนึ่งตัวมึงตัวนี้ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ตัวนี้ตัวไข่เลยตัวนี้ไล่คืองูเถอะวะ
เอีย
นี่ สองตัว นี่อันที่สาม
อ๋อมีแต่ปลาช่อนเลยติ
เมียนว่าไปเคียงเลยว่ะ บ่ นั่นฮะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งมีจักตัวนี่
มีบ่
โอ้ยหนึ่ง
อ๋อมีอันแต่ตัวน้อยๆ
แล้วก็มีแต่ปลาข่อเลย
เออ
โอ้ย มีอีกบ่บวกนี่เนาะ หนามีบวกบ่เดี๋ยว เบิ่งมันก่อน บาดนี้ ฝนฝนลิ้นติ
อืม
ฝนก็ลิ้นเลย อืม
อืมมันคือ ดินแห้งแท้มันสิบ่ตกเออมันสิบ่ออกจากอันนั้นซะติ
น้ำยังบ่ นะ
มีบ่
บ่
อุ๊ยเสียง เสียงปลาอยู่ข้างในอะ
นี่ว่ะ
ต้องเข้าไปเบิ่งข้างในแล้วแหละ
เบิดน้ำเลย น้ำเบิดโพดมาช้าโพด
เสียงปลาอยู่ข้างในอะ
ดีนี่ล่ะติ
อืมดีดว่าหันอยู่ในนี่แหม
แต่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปเอง ในนี้บ่
แม่น
แม่นอีหลีไป
นั่น
หาเขาอยู่นี่ก่อนเด้อ
อ๋อเราก็สิเข้าไปนำบ่ได้ติบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเขาอยู่นี่ก่อน
ให้อ้ายวายไปไปผจญภัยก่อน
เฮาต้องมาดูก่อน โอ้แต่ว่าเป็นห้อยคนออกมาแล้ววะเธอ
เหรอ
แสดงว่ามีคนเข้ามาแล้ว มันน่าอุดเปล่าหรอติ โอ้ยมันอีหลีให้ห้อยตีนนำ
เด้อ
ห้อยตีนไม่ไหมเลย
อ้าว มาบัดนี้จ้า ไอ้วายบอกว่ามี เราก็จะบูเข้าไป โอ้ บูเข้าไปได้เห็นบ่ โอ้โห มันไปยากอยู่นะเพราะว่าเขามันต้นสูง ไสอยู่ไส อยู่ฟังทางไหน
อ๋อได้ยินเสียงปะเนี่ย
ได้ยิน
ค่อยๆบูมา ห้อยคนบูมาแล้ว
เหรอ
ห้อยมาอุดหลังครับ
ตามีอยู่แม่นบ่
หืม
มีอยู่แม่นบ่ อ้าว ไปได้บ่นี่ คือไปยากแท้
เออบูมา
เข้าไปจั่งใดวะ ก็เข้าไปได้
แบกเอาไหม
โอ้ย อือแสดงว่า
ข้างในก็คือลมแล้ว เพื่อบ่ถังมานำเด้อ
ฮะ เอามา
ดิ
บ่แม่นความเบิดแล้วติ
ข้างในก็คือลมไปแล้ว
เท่าอะ
เออ
เยอะว่ะ
เนี่ยเขาลมไปแล้ว
มันว่ามันของพันโลก อีปูก็หลายหลาย แล้วก็ต้องปัดก่อนจะเข้ามาได้อะ
อืม
โอ้ มันมีน้ำอยู่ตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ได้สิพาต้นเขาล้ม
อืม อู้น้ำมันหลายโพดนี่เอาบ่ได้เด้นี่มึงนี่
ป๊าด
เอาทุกคน
น้ำบักหลาย
เดี๋ยวเอาปลาออกก่อนปลาไว้ในถุงเสีย
อย่าว่า
อืมเราจะไปหาปลาไปใส่เงียบนี่
ได้จักตัว ได้ตัวเดียว
สองโอเคเรือเสียง
โอ้ เสียงปลา
มีปลาบักหลายเลยเดี๋ยวให้ถือให้เขาดีๆ
เอ้า เสียงปลาบักหลายเลย หางมจับเอาติ
เออน้ำมันทันได้นั่นเดี๋ยวนี้เฮ้ยจ้ะจ้ะ
โอ้ เฉพาะมันมีเสียงปลาน้ำมันทันได้บก
กินกิน
พี่นะ อยู่ในนี่
อืมฮะ
พู้นนะ
อู้อู้ปลาบักหลายได้ว่าน้ำมันทันนี่นะเหลือเสียงปลาเลียนเสียมเลยเฮ้ยเฮ้ย
พี่นะ อยู่ในนี่เต็มอยู่ ไส
อู้ล่ะ
โอ้
เฮ้ยอยู่ไส
ปลาเต็มเลยอะ
เสียงอยู่ไสอ่ะ
นี่ล่ะอยู่นำน้ำอยู่หม้องน้ำนี่ล่ะ
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
พู้นน่ะ อู้ เต็มเลยว่ะ
โอ้โห
ปื๊ด
โอ้โห
โคตรเร็วอะ
โอ้โหสามตัวรอบนี้
อู้ สามตัว
มาไหมเอาถังมาเร็วเดี๋ยวพ่อใส่เงียบบ่
อู้ คันน้ำบกนี่สิหลายอยู่เดะ แต่ว่าสิทันน้าอุดบ่ เสียงปลาเต็มเลย
ตัวไข่ตัวซ้ำนี่แหละใส่เงียบพอดีเลย
พู้นน่ะ อู้อู้อู้ ได้สิล้ม เธอมันโดดออกว่ะ มันโดดออกได้อะเมื่อกี้อะ หมุนตีนเลย
ไป ไปตรงๆไว้
นี่นี่อยู่หม้องตีนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหามัน
นี่อยู่ตีนอยู่หม้องฝาตีนได้นี่
เดี๋ยว
อยู่ฝาตีนเลย
ไหน
ไม่เห็นเหรอ
บ่
นี่แม่ขึ้นมากางเกงนี่แม่
โอ้นี่
เออไปยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พอ
นั่น
ปลาช่อนกับปลาเข็ง เนาะ เดี๋ยว อุ้ยอืม
เฮ้ยมันจะมีป่าโอ้ยอีปู ได้บ่
ได้อยู่
อู้ป่ามันบักหลายวะ นี่จ้าทุกคนตอนนี้เขากับบูปลาเขาออกมาแล้ว เขาก็ได้ปลาซ้ำนี่แหละจ้าเพอน้ำมันยังหลายอยู่มันเอาบ่ได้
เดี๋ยว
ได้ยินเสียงแล้วติ
ว่ามันเสียงปลา
ต้องถ่ายน้ำมันบกก่อนเนาะจะสิเอามันได้แต่ว่าปลาหลายเลย ปลาหลายอยู่
อืมปลาไหลได้แล้ว เฮ้ยมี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 
มีเหรอ
กล้องเขาไหม น้ำนิดเดียว เหยียบเปิ้งหัน น้ำมันมีอยู่ล่ะอุ้ยนั่นนั่นนั่นมีอีหลีมีอีหลี
โอ้
มีอยู่มีอยู่
ปลาคอเหรอ
พ่อได้ใส่เงียบนี่ละ อุ้ยผีในก็มีน้ำได้นึง เดี๋ยวไล่ไปน้ำบวก เดี๋ยวไล่ไปน้ำบวกเออเสียงยังบัดนี้
อืม
ติดตัวหัว ไปแล้ว
โอ้ยปลาน้อย
เอาของมาเออเนี่ยไว้ละ ก็มีแต่ซ้ำนี่ล่ะ
ปลาคอน้อย
นี่ว่าหาปลาขอนว่าสิหาปลาเค็งไปใส่ เงียบเลยคือพ่อแต่ปลาคอแท้ โอ้ตัวนี้ไหม
ตัวงามดิ
ตัวนี้ก็ส่งไข่แท้
โอ
นี่ไหม้
ตัวงามเลย
ตัวหนึ่งตัวที่สาม
มีแต่ปลาคอ
ปลาคอ โอ้ อีบ่ นี่ก็คิดว่า
นี่บ่คือส่งเสียง
อืม อืมบ่
อืมเข้าไปในเลย โอ้โอ้ มือน่ะ สิตกลงแล้ว
มันนี่วะ
ว่ามาจับเอากระคู่ สีไหลลง
หมายถึงเธอที่สิไหลลง
เออ
ขึ้นไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god ลาส คน
อื้อหือตัวดินยึดกิน
อืม เหรอ
เนาะ จับเอา
จับแล้ว
ตัวดินยึดกิน
อืมมันตูน้อยแท้
ไป
โอ้ย อยากลำบากซะเหลือเกิน
ได้บด ว่ามันสิ
โอ้ยคันแม่นมาก่อนน่ะอุดได้บักหลายเอา โอ้ย มีเหรอ
ถือไว้ สิลงไปลุย
นี่ละจ้าทุกคนมื้อนี้เราก็ได้ปลาข่อนส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวรอชมตอนน้องหมอนไปใส่แหยบกบเลยเด้อจ้าว่าเราสิได้กบบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอนนำเด้อจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า